ดูจากรูปภาพแล้วมันคือเกมของอัจฉริยะชัดๆเรามาอยู่ในเกมที่จะต้องตัดสินชะตากรรมชีวิตคนอื่นว่าจะให้เขารอดหรือให้เขาตายจากผลการบวกเลขของเขาเอาล่ะเรามาอยู่ในเกมแล้วอู้เริ่มพอดีเลยอู้เราจะต้องนั่งเหรอหรืออะไร easy 2 บวก 1เท่ากับ3ถูกเฮ้ยคนนี้คือคนตัดสินเอาล่ะเราจะเนียนไปได้หรือเปล่าเฮ้ยมีคนพิมพ์บอกคำตอบด้วย4อู้คนดีจังเฮ้ยไกลตาม2 บวก 2กับ4 <laughs> เฮ้ยเฮ้ยธานอสมันบอกด้วยว่าโจทย์ระดับ easy 5 บวก 2เท่ากับ7หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> หมายถึงคนนี้ใช่ไหมคนนี้เขาเฉลยไม่หยุดเลย4คูณ2อุ้ยเริ่มคูณแล้ว4 2เป็น8 8น้องสาว8โอเคคนนี้กดติ้ง <laughs> เริ่มคูณละสวยละ7 8 9เหลือ2ตึ้งเย้อุ้ย15ลบ6เหลือ11ใช่ไหมวะ <laughs> เหลือ9เฮ้ยถ้าเป็นผมผมตายแล้วอุ้ย impossible โรงเรียน1มันจะ impossible ได้ไงวะเหลือ1ธานอส1มันจะตอบวิสุดท้ายมันไม่ตอบเลยล่วงไปแล้วธานอสเราโอ้โหเป็น20 20เป็น50จะตายแล้วพี่แท้ไงน้องว่าไงวะอู้เหลือ2คนกำลังสู้กันอย่างดูเดือดโอ้โอ้ถ่ายคลิปไหมถ่ายน้องแอนิเมชันเหมือนแบบทุกอย่างมันเหมือนแบบ Murder Mystery เลยทุกอย่างล็อบบี้เฮ้ยถ้าเราอยากเป็นครูเนี่ยเราเสีย79 Robux นะเราได้เป็นครูทันทีเลยอะเฮ้อง่ายจัดน้อง2 2 4โอเคง่ายจัดเลยผมคุยกับธานอสอยู่เว้ยผมว่าไม่นะ <laughs> ธานอสบอกไม่ง่ายว่ะโอเคได้เลยน้องเดี๋ยวพี่เป็นครูเองผมจะได้รู้ว่าใครตอบผิดตอบถูก5 3 15โอเคผมจะเล่าประวัติผมให้ฟังว่าผมเนี่ยตั้งแต่ป.1 เลยที่ผมได้เริ่มรู้จักกับคณิตศาสตร์ไม่สิต้องป.2 ป.3 ตั้งแต่ม.1 ดีกว่าม.1 ถึงม.3 ผมตกคณิตโอ้โหดูโจทย์17 18 19 20 21โอเคที่ผมต้องนับแบบนี้เพราะผมนับนิ้วอยู่ทุกวันนี้ผมไปตลาดนัดนะเวลาแม่ค้าทอนเงินน่ะผมยังต้องนับนิ้วเลยดีหน่อยเซเว่นมันดูจอได้9 2 18ธานอส18น้องบอกว่าไม่ง่ายใช่ไหม18ธานอสไม่น้องตกคูณใช่ไหมเนี่ยไม่นะธานอสโอ้หัน <laughs> ว้าวดูฉันจะชนะให้ดูโอ้โหไอ้ฝรั่งคนนี้มันขิงเราอุ้ยตอบได้ไงวะเฮ้ยหารอุ้ย8 3 8 1 8 8 2 16 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ตายออกไปคุยกันไหม ไม่แมปอื่นแมปอื่นอะไรพี่เป็นครูเอง ไม่น้อง พี่เป็นครูเองเอาจริงดิพี่แท้เอาจริงดิน้องเอาจริงพี่เสีย Robux แล้วพี่เป็นครูผมเป็นเองผมจะต้องตัดสินว่าใครถูกใครผิดด้วย จริยธรรม <laughs> ไอคนนี้ใช่ไหมที่มันปากดีโอ้เราให้โจทย์ได้ด้วยเหรอโอ้ยหมอนี่หน้าตาดูจิ้มลิ้ม อ้าว มันให้โจทย์ auto เลยเพราะว่าผมเนี่ยมัวแต่นี้ ให้โจทย์ คนนี้หน้าตาดูดีไปไปไปดูน่าสงสารโอ้ผมนึกว่ามันจะให้ใครแบบถูกใครผิดตามใจชอบมันเป็นการให้โจทย์เว้ย การที่เราเป็นครู เว้ยขอยากกว่านี้ไม่ได้หรอ โอ้ผมว่าจะให้ยากๆหน่อยเฮ้ยไอ้นี้ไอ้คนนี้เด็กเส้นครับเด็กเส้นเอาไปครับ6น้อง6พอ1บวก5เด็กเส้นเด็กเส้นน้องเด็กเส้นพี่ เออตอบมั่วปะเนี่ย8บวก8เอ้ย8บวก8 16 16พิมพ์ผิดปะเนี่ย <coughs> ตายไปน้องเฮ้ยเด็กเส้นเด็กเส้นเราเด็กเส้นเรา <laughs> คนนี้จ่ายตังค์ใต้โต๊ะอาจารย์เอาไปโจทย์ง่ายน้องเฮ้ยคนนี้มาคอยยืนบอกคุณตายแล้วคุณมาบอกคนอื่นเนี่ยน้องเป็นเด็กเส้นพี่ธานอสผมเล่นในมือถือโอ้โหยากแล้วว่ะน้องไอคนนี้เอาไป เอาคุณให้มันธานอสเราเล่นในมือถือว่ะ no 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 25เอาไปเด็กเส้นเรา เอา10ลบ6น่าจะง่ายสุดเย้ธานอสโอ้ ไม่ฆ่าได้ไหม ไม่ฆ่าได้ไหม นี่ศิษย์รักอาจารย์ เอ้ามันบังคับฆ่าว่ะไม่นะศิษย์รักอาจารย์
ปอปองปองกะปองปอปองปองสอสองสองกะสองสอสองส
เศร้าอะกะมาแกล้งคนอื่นแต่ว่าดันฆ่าเขาไม่ได้ <laughs> ว้าย ผมเติม Robux มาแล้วเว้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้เอ้าตอบผิดไปละคนนี้ตายซะ ไมคีย์บอร์ดโอ้โทษคีย์บอร์ดซะแล้วว่าคีย์บอร์ดพังตามผมเลยครับตามผมเลยครับมาตามผม4บวก4ครับ8ครับผม8 8ครับผมยังไม่กดเครื่องคิดเลขเหมือนไอ้พวกนี้นะที่ชอบกดเครื่องคิดเลขนะ5ลบ2มัน <laughs> ดูผิดเป็นบวกหรือเปล่าวะ5ลบ2ได้7มันดูผิดแน่เลยหมอนี่นี่มันต้องบวกแบบนี้1บวก7เป็น8ไม่ใช่หมอนี่ตอบ6นะเว้ยดูดีๆนะเว้ย โอ้เหลือแค่3คนเหรอครับ4 5 6เหลือ2ครับผมเหลือ2ครับ5ลบ4เหลือ1ไงเพื่อน1 1 1 1เพื่อน เพื่อน เพื่อน <laughs> มันน่าจะยากสำหรับเด็กนะเกมนี้ไม่ใช่เด็กละตอบไม่ได้7บวก2 7บวก2 7 8 9 9ครับ เอ้าทำไมแพ้อะ แค่เด็กละตอบไม่ได้อ๋อไม่แพ้วะตอบไม่ได้หรือว่ามันเป็นลบวะเมื่อกี้เฮ้ยเราเพิ่งด่าเด็กไปผมขออนุญาตเอาตาเข้าไปจ้องที่คอมเลยนะครับเอาตาเข้าไปแนบจอเลยจะได้ไม่มีข้อผิดพลาด4โอเค4บวก3 5 6 7 8 8 ตามไปดิ เฮ้ย7 7 4 เกือบแล้วเฮ้ยถ้าเป็นผมผมอาจจะตายเนี่ย3ผมลอง test ตอบแทนพวกน้องเข้าไป3ผมจะได้แบบเป็นการ warm ตัวเองด้วย3น้อง สวยผมรีบตอบไปเปล่าวะผมลืมเตือนตัวเองว่าให้ดูสัญลักษณ์ดีๆอันนี้4 2 <laughs> ดูสัญลักษณ์ผิดอีก2สวยคนนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นแบบมีมาตรฐานนะค่อยๆคิด5บวก9 14
อ่า
หัวเราก็ไวนี่หว่า14น้องต่อไปน้อง4อะไรโอ้น้องคิดเลขแบบถอยหลังนะเนี่ย น้องเขาได้คำตอบหลังก่อนแต่คำตอบหน้าไม่มาเว้ยผมรู้เมื่อกี้ผมเคยเป็น <laughs> 18 19 20 22ไปโอ้โห8 5 ถ้าผมได้นี่ผมตาย <laughs> อ้าวผมได้นี่ผมอาจจะตายเลยนะ โอ้ยตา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 ยเด็กสมัยนี้ไม่ตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์เลยอุ้ย8เหลือ8อันนี้เหลือ8โอ้ย คนที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะเว้ยผมไม่เก่งคณิตจริงๆนะ โอ้คนนี้ตอบไม่ได้ล่วงเลยเลขเยอะๆเลขหลักสิบ ของผมชนะแล้วนี่ผมชนะแล้วต้องตอบให้ได้เหรอ18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 12เฮ้ยผิดได้ไงวะ ผิดได้ไงวะ โอ้ต้อง13โอ้มันมีคนชนะมันแย่งชัยชนะผมไปแบบดื้อๆเลยเพราะผมตอบผิดถ้าผมตอบถูกเมื่อกี้ผมก็ชนะหรอโอ้